ที่นี่คือคณะวิทยาศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย สถานที่ที่เต็มไปด้วยบรรยากาศแห่งความร่มรื่นและอบอุ่น ในทุกๆปีจะมีสมาชิกเพิ่มเข้ามาใหม่เกือบ 1,000 คน ในคณะวิทยาศาสตร์ เรามีระบบกรุ๊ปที่จะคอยช่วยเหลือน้องๆเฟรชชี่ที่สดใหม่ ได้ทำความรู้จักกับพี่ๆและเพื่อนๆในคณะ ในภาควิชาเดียวกัน รวมถึงต่างภาควิชา
นอกจากนั้นในแต่ละปีเรามีกิจกรรมให้ได้ทำร่วมกัน เพื่อสร้างความผูกพันและความแน่นแฟ้นของเราชาวคณะวิทยาศาสตร์ ไม่ว่าจะเป็น กิจกรรมห้องเชียร์สร้างสรรค์ เฟรชชี่เกม กีฬาประเพณีต่างๆ และกิจกรรมอื่นๆ อีกมากมายที่น่าสนใจ ให้เฟรชชี่วิทยาศาสตร์ได้เข้ามาทำร่วมกัน
พื้นที่ทุกตารางนิ้วเต็มไปด้วยความอบอุ่นและความเกื้อกูลที่เรามีให้กัน
ยินดีต้อนรับเข้าสู่คณะวิทยาศาสตร์
ยินดีต้อนรับเข้าสู่ คณะวิทยาศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย
จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย